บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โพสต์เดือดค่ะ หลังจากที่ทุกคนทราบดีนะคะว่าเมื่อวานนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือบอสบิ๊กเนี่ยเพิ่นได้เดินทางไปถ่ายรายการเนาะหลังจากถ่ายรายการเสร็จก็มีเวลาว่างบอสบิ๊กก็เลยติดต่อไปทางป้าแอนพี่เลี้ยงของลูกชายและลูกสาวก็คือน้องโตเกียวและน้องนาริตะเพื่อรับเด็กๆเนี่ยออกมาทานข้าวค่ะพี่น้องอ่ะก็เป็นการทานข้าวของสามคนพ่อลูกที่ไม่ได้เจอกันในระยะเวลาหลายเดือนเนาะพี่น้องเดือนสองเดือนบอกที่เพิ่นบ่ได้เจอลูกเพิ่นเนาะพี่น้องเพิ่นก็เลยรับลูกเพิ่นเนี่ยมาทานข้าวมาเล่นมา enjoy นำกันเนาะพี่น้องเนาะแต่มันก็ยังมีประเด็นเรื่องมีคนปล่อยคลิปกล้องวงจรปิดในวันที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอสบิ๊กเนี่ยเพิ่นได้เดินทางไปรับน้องโตเกียวกับน้องนาริตะที่บ้านซึ่งบอสบิ๊กก็มองว่ามันเป็นมุมส่วนตัวมันเป็นพื้นที่ส่วนตัวทำไมถึงได้เอาคลิปคลิปนี้ออกมาโพสต์อืม โดยบอสบิ๊กนะคะเพิ่นได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของเพิ่นบอสบิ๊กบอกว่าพื้นที่ส่วนตัวฉันอยู่ตรงไหนทำไมถึงเอาคลิปกล้องวงจรปิดนอกรั้วบ้านตอนฉันไปรับลูกเผยแพร่สู่สาธารณะ อันนี้ขายขำหรือขายโง่มันดูตลกนะแต่ก็ดูพยายามดีอืมก็คือเพื่อนถามว่าพื้นที่ส่วนตัวของฉันเนี่ยอยู่ตรงไหนเพราะเนื่องจากว่าบอสบิ๊กเนี่ยเขาเป็นศิลปินอ่าค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงเนาะพี่น้องบอสบิ๊กก็เป็นศิลปินคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงและต้องการพื้นที่และมุมส่วนตัวในเวลาที่ช่วงเวลาที่ตัวเองเนี่ยเดินทางไปรับลูกหรือไปส่งลูกก็ตามแต่นะคะแต่ทำไมถึงมีการเอาคลิปกล้องวงจรปิดนอกรั้วบ้านเนี่ยออกมาเผยแพร่สู่สาธารณชนตอนที่บอสบิ๊กเนี่ยไปรับลูกอันนี้เนี่ยก็คือบอสบิ๊กงงว่ามันละเมิดความเป็นส่วนตัวของศิลปินของตัวเป็นของตัวคุณพ่อหรือเปล่าที่ไปรับลูกเนาะพี่น้องเนาะอ่าอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของบอสบิ๊กนะคะก็เรื่องราวเนาะคลิปกล้องวงจรปิดเนี่ยก็ไม่รู้ว่าอ่าใครเป็นคนโพสต์หรือว่าต้นโพสต์มาจากไหนเนาะพี่น้องเนาะก็ต้นโพสต์เนี่ยสาวโบแบ้ก็เห็นแต่อันเพจของป้าแจ๋วได้แชร์แชร์คลิปคลิปนี้ออกมาและก็พูดว่ากีดกันตรงไหนเนาะพี่น้องเนาะแต่นี่มันก็เป็น เรื่องส่วนตัวและเป็นเรื่องภายในครอบครัวระหว่างอันบอสบิ๊กและก็ครอบครัวของทางแพรวพราวแสงทองที่เป็นอดีตเมียที่เพิ่นได้เลิกลากันไปเนาะพี่น้องเนาะเออก็คือเพิ่นมันก็เป็นคลิปคลิปนึงที่บอกว่าเอ่อเป็นคลิปภาพที่ตอนที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเดินทางไปรับน้องพอดีแล้วก็ถามว่ากีดกันตรงไหนเนาะพี่น้องเนาะแต่สาวโบแบ้นะคะก็ไม่ขอก้าวล่วงไปในถึงรายละเอียดส่วนตัวของแต่ละบุคคลทุกคนก็มี มุมและก็มีพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองเหมือนกัน การที่อ่าจะเอาภาพหรือคลิปอะไรไปลงเนี่ยก็ต้องอาจจะเป็นการขออนุญาตเจ้าตัวก่อนอขออนุญาตเจ้าตัวก็คือขออนุญาตคนที่อยู่ในเหตุการณ์หรืออยู่ในภาพก่อนก่อนที่จะเอาคลิปเอาคลิปกล้องวงจรปิดหรือเอาคลิปวิดีโออะไรไปลงนั่นแหละพี่น้องก็คืออันนี้เพิ่นก็คงตกตกลงกันเองเนาะในในอ่า ในข้อตกลงของทั้งสองฝ่ายเนาะแต่ว่าหลายๆคนก็บอกว่าคิดว่าไม่ควรเอาภาพมาเปิดเผยเป็นการ save เด็กเป็นการ safety เด็กจริงไม่ต้องอธิบายให้คนทั้งโลกรู้แค่คนในครอบครัวรู้เท่านั้นก็พออืม ตั้งใจเอาภาพมาลงเพื่ออะไรพ่อก็ต้องมีสิทธิ์มารับลูกอยู่แล้วลงอ่าลงได้แต่ก็ต้องขออนุญาตด้วยแต่ในที่นี้เนี่ยลงมันเป็นภาพกล้องวงจรปิดภายในบริเวณบ้านหลายคนก็มองว่าอาจจะเกิดอ่า อาจจะต้อง save มากกว่านี้เพราะมันเป็นกล้องวงจรปิดเนี่ยภายในรอบบ้านหลายคนก็เป็นห่วงเด็กๆอ่าหลายคนก็เป็นห่วงความปลอดภัยของเด็กแล้วก็หลายคนก็บอกว่าเป็นห่วงในมุมมองเรื่องส่วนตัวของอ่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยเนื่องจากว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยก็เป็นศิลปินค่อนข้างมีชื่อเสียงระดับหนึ่งแต่การที่มีภาพกล้องวงจรปิดน่ะหลุดมาง่ายดายขนาดนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะควรเป็นเพราะต้องเคารพสิทธิขั้นพื้นฐานและพื้นที่ส่วนตัวของ คนเป็นพ่อด้วยของผู้ใหญ่บ้านด้วยอืม แล้วก็ เอาตรงๆนะหลายๆคนก็ไม่ได้กีดกันนะก็พูดชัดเจนว่าถ้าพ่อว่างก็มารับน้องสองคนไปเที่ยวได้แต่ฝั่ง เอฟ ซี ของพ่อน้องสองคนนั่นแหละไม่ยอมจบชอบเอาทัวร์มาลงที่แม่น้องตลอดเพื่อยอดวิวแต่ให้ติดต่อกับพี่เลี้ยงของน้องสองคนไม่ให้ติดต่อกับป้าแจ๋วหรือติดต่อกับแม่ของน้องสองคนคือก็อยากตัดขาดกันครอบครัวพ่อของน้องสองคนก็คืออยากให้จบกันแค่นี้อ่านี่เป็นความคิดเห็นของ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะส่วนความคิดเห็นที่ไปในทิศทางที่สื่อถึงบุคคลที่สามที่อาจทำให้บุคคลอื่นได้รับความเสียหายเนี่ยเราก็ต้องพยายามเบาลงเพราะเนื่องจากว่าทุกคนเนี่ยเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงทั้งหมดและเพิ่นก็มีหน้าที่การงานในมีหน้าตาในสังคมนะคะการจะคอมเมนต์หรือการพูดพาดพิงเนี่ยก็ต้องพูดในคำนองที่สุภาพและเป็นการไม่เหยียดเหยียดย่ำหรือเป็นการบูลลี่หรือเป็นการแซะแต่ละฝ่ายให้เกิดความเสียหายและชักจูงคนมาอ่า มาพูดด้วยมาพูดต่อทำให้เกิดเป็นประเด็นวงกว้างเนาะพี่น้องเนาะแต่ผู้ใหญ่บ้านนะคะเพิ่นก็แค่สงสัยว่ากล้องคลิปกล้องเนี่ยมันออกมาได้ยังไงเพราะเพิ่นเนี่ยไม่ต้องการให้โพสต์ในพื้นที่หรือความเป็นส่วนตัวของศิลปินและการไปรับเด็กเนี่ยก็อยากให้ safety น้องด้วยก็คือน้องเป็นเด็กและน้องก็อยู่บริเวณบ้านนี้อยู่ในบ้านหลังนี้ก็ไม่อยากให้ใครเห็นบริเวณบ้านของน้องไม่อยากให้ใครรู้ว่าตรงนี้มีอะไรอะไรบ้างเพราะว่าเป็นการ save ในตัวของเด็กๆนะคะนี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตหลายๆฝ่ายนะคะส่วนเรื่องนี้นะคะจะ อ่าเพิ่นจะเคลียร์กันหรือจะจบลงอย่างไรนะคะ เราเป็น เอฟ ซี แฟนคลับ เราก็ชมผลงานไปพี่น้องอืมเฮาก็ชมผลงานเพิ่นมีผลงานเพลงผลงานอะไร เป็นวงหมอลำหรืออะไรก็ตามแต่เราก็เสพผลงานไป ส่วนเรื่องราวส่วนตัวของทั้งสองฝ่ายเนี่ย ถ้าเขาจะตกลงกันอย่างไร จะไปรับน้องหรือไม่ไปรับน้องหรือไปรับตอนไหนแล้วห้ามถ่ายภาพหรือไม่ถ่ายภาพเนี่ย ก็ให้เป็นการตกลงของระหว่างผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายของตัวศิลปินเองเนาะพี่น้องเนาะแต่มื้อนี้นะคะก็เอาข่าวเรื่องนี้นะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยชาวเน็ตก็ถกกันสนั่นว่าอ่าบางคนก็บอกว่าโพสต์ได้อ่าบางคนก็บอกโพสต์ไม่ได้ นั่นมันผิดต่อหลักกฎหมายอ่าที่เป็นกฎหมายคุ้มครองสิทธิของส่วนบุคคล ไม่ควรเอาภาพของบุคคลออกมาเผยแพร่ในสาธารณะ ถ้าเจ้าตัวเขาไม่ยอมรับ บางคนก็บอกว่าอ่ะก็อาจจะลงโมเมนต์ที่พ่อไปรับลูก และก็บอกว่าอ่าไม่ไม่ได้กีดกันนะที่จะให้พ่อมารับลูกก็คือให้พ่อมารับน้องๆได้ตลอดเวลา ทั้งนี้เนาะพี่น้องกาทั้งนี้ทั้งนั้นเฮาก็เบิ่งความทั้งสองฝ่ายเฮาก็ต้องฟังเหตุผลทั้งสองฝ่ายว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยเพิ่นมีความคิดเห็นไปในทิศทางไหน และจะตกลงกันยังไง ว่าควรลบคลิปหรือว่ายังไงเพราะต้นคลิปอยู่ที่ตรงไหนอะไรอย่างไรเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ถ้าเบิ่งไปเนาะพี่น้องมื้อนี้นะคะ สาวโบแบก็นำข่าวของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะคะ มีข่าวสารอัปเดตอีหยังก็อัปเดตเรื่อยๆนะคะ เมื่อวานนี้ก็เห็นแพรวพราวนะคะ แวะไปเป่าเค้กที่ยโสแบบพี่น้องไปเป่าเค้กให้กับนิลุยนะคะ เมื่อวานนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของนิลุยเพื่อนรักของแพรวพราวก็ขอแสดงความยินดี และก็สุขสันต์วันเกิดกับผู้จัดการนิลุยด้วยนะคะ ขอให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรง แล้วก็น่ารักแบบนี้ตลอดไปค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ